แล้วกูต้องเปิดคลิปป่ะนะเปิดคลิปป่ะเนี่ย
ไม่รู้ไม่ต้องเปิดหรอกเดิน
อ่านแล้ว
มันแบบโคตรทำลายมิตรภาพเลย
ดูดิน้ำเน่าสีเขียว
อย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่ง อย่าเพิ่งกดเริ่ม
มีใครเล่นอีกปะใครเล่นอีกปะ
ที่กูน้ำเน่าสีเขียวดูดิ
อ๋อ กราบสวัสดีพ่อแม่พี่น้องชาวไทยทุกคนด้วยนะครับก็วันนี้ก็ขอต้อนรับเข้าสู่เกม Among Us อีกแล้วนะครับ แล้วก็มาเล่นตามเพื่อนๆนะครับ ก็ไม่รู้ว่าเล่นหมดอะไรหรอกกูก็ไม่รู้กูต้องทำอะไรบ้างเนี่ยเปิดแผนที่อ๋อ อย่างนี้นี่เอง อันนี้ไม่เจอใครทุกคน ยังยังโล่งอยู่อ่ะ
ตรงไหน
อยู่ตรงห้องสมุดเห็นศพ
พวกใครมันเป็นวะ
โอ้
ตรงห้องสมุด
กับยูเสร็จแล้ว
โหยอ้าว
โอเคครับ
โอ้
ใครตายครับเนี่ยใครตายครับเนี่ย
ครับพี่
ครับ
ใครตายครับเนี่ยใครใครตายครับเนี่ย
อยู่ครับ เอ้าคุณอนุพัฒน์ตายอีกแล้วเหรอครับตายคนแรกตลอดเลยนะ
เออคุณอนุตายอีกแล้ว
ไอ้ยังไม่ตายคนแรกกูสงสารแม่งว่ะไอ้เหี้ย
skip นะ skip นะ skip นะผมผมไม่รู้ผม skip นะผม skip นะผมผมไม่รู้ผม skip ละ นี่ผม skip แล้วด้วย
ใครรู้อะไรบ้างอ่ะ
ไม่รู้ครับ
ก็จะรู้อะไร
ไม่รู้เลยอ่ะไม่รู้เลย
ผมผม skip ผม skip ผม skip เมื่อกี้ผมเดินผ่านจอนกับจอนจอนกับห้าเออห้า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 ชื่อแม่งเท่ว่ะ อ่าสวัสดีครับคุณจอนคุณจอนทำอะไรอยู่ครับคุณจอน ตามคุณจอนไปดีกว่า ผมว่าต้องต้องต้องเป็น ห้องนี้อยู่ไหนวะนี่ไง มัน quest อะไรอ่ะ
One eternity later.
โอเค นี่กูทำอะไรอ่ะทำไม่เป็นเอา quest นี่ไม่เป็นทุกคน ทำ quest ไม่เป็น จงสายไฟอีกแล้วนะทุกคน ไปเสร็จหนึ่ง ไม่ได้ไปผมไม่ได้ไปฆาตกรบอกแค่นั้นแหละ แบบเป็นเป็นแบบยุติธรรมไหม อ้าว ใครไปครับเนี่ยใครไปครับเนี่ย
ฮัลโหลครับผมผมมีเรื่องจะสารภาพเลยตอนแรกอ่ะไอห้องที่มันใส่อะไรนะใส่เสื้อผ้าเออห้องนั้นอ่ะ
นะครับ ใช่ครับ
เออห้องใส่เสื้อผ้า
แล้ว ผมเห็นผมเห็นคนนึงอ่ะเออมันแบบปลอมตัวเป็นสีแดงแล้วแบบฉีกร่างตัวเองออกมารู้ว่ามันคือสีอะไร
ผมว่าสีเหลืองครับ
ผมอยู่ห้องส้วมผมกำลังดูดส้วมอยู่เลยไม่แน่ตามที่คุณมากับผมได้เลยเนี่ยตามต่อไปคุณมากับผมได้เลยผมรับประกัน
จริงหรือเปล่า ไม่เอาดีกว่าครับขอบคุณคุณค่ะ
ไม่รู้เลยเลย
ผมไม่ได้ฆ่าใคร
เอาว่าไงอ่ะเอา
ไม่รู้ครับผม skip เพราะผมไม่รู้อะไรเลยผมผมทำแต่ quest ครับ
ผมดูกล้องอยู่อ่ะแล้วไม่แน่ใจว่าไม่แน่ใจว่าสีแดงกับหรือสีเนื้อ สองสีเนี่ยน่าสงสัยเพราะว่า
ผมว่าสี ครับ สีเหลืองหรือเปล่า
ตอนผมดูกล้องอ่ะมันตอนแรกอ่ะตอนแรกอ่ะเป็นสีแดงเว้ยแล้วสักพักหนึ่งก็ร่างฉีกอ่ะแบบเป็นแบบชุดอ่ะหนังแล้วอะมันก็มาเป็นสีเนื้ออันนี้ผมไม่แน่ใจอ่ะดิ
อืม
ผมอยู่ตอนนั้นผมเจอจอใช่ไหมแล้วผมก็ทำ
เออ
quest กับจออยู่ผมเลยเดินจอเดินตามจอนไป
ผมสงสัยสีเนื้ออ่ะมันมีรอบนึงอ่ะที่สีเนื้อขึ้นบันไดแล้วลงมาอีกรอบนึงอ่ะแบบขึ้นไปแล้วก็ลงมาเลยอ่ะแบบไปขึ้นไปดูว่ามีคนหรือเปล่าอะไรอย่างงี้หรือเปล่าอันนี้ผมไม่แน่ใจนะ
ผมเดินขึ้นไปแล้วผมฉีกออกมาขวาตรงห้องน้ำเลยครับ
คุณแน่ใจใช่ไหมครับคุณสายฮิล
ใช่ผมดูกล้องอยู่
ไม่รู้ครับผมผม skip ครับเพราะผมไม่รู้เลยเลย
จะ skip หรืออะไรอ่ะ
ผม skip ว่าผมไม่รู้อะไรเลย
ว่ามา
ไม่รู้ผม ไม่แน่ใจผมขอ
แต่ดีแล้วครับสคริปต์เนี่ยมันฆ่าอีกคนนึงก็ไอ้นี่นะเนี่ย ไอ้ฆ่าอีกสองคน
สองเออใครสองคนนั่นแหละ
ถ้าคุณฆ่าผมนะผมบอกเลยเกมจบไม่สวย ตอนนี้ผมรู้แล้วทุกคนว่าใคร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 ฆาตกรทุกคน นี่กูไปด้วยเลยใครโหวตกูอ่ะ ด้วยคุณ เดี๋ยวกูพูดต่อไปด้วยเอาดิ คุณไปไหนนะหน้าโอ้ผมผมตามคุณไม่ได้เลยอะเนี่ย แล้วใครมันปิดประตูวะ ผมบอกเลยว่าสีแดงชัวร์ผมว่าสีแดง เฮ้ย อ่าอ่า เฮ้ยไม่ไม่ไม่อ่ากูว่าแล้วกูว่าแล้ว
สีเหลืองฮัลโหล
ไม่ใช่ผมใคร
ตอนหน้าเลยอ่า
ใครใครแยกร่างเป็นผมคนนึงไม่ใช่ผมแน่นอน
ไม่รู
ก่อนก่อนที่พวกคุ้ณก่อนที่พวกคุณจะเถียงกันอ่ะขอถามก่อนไอ้ตู้เซฟมันหมุนยังไง
ไม่รู้ครับผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้เหมือนกัน
ไอ้เหี้ยมันหมุนยังไง
ผมผมผมไม่รู้ครับ
ไม่รู้กูไม่รู้กูโหวตเหลืองไม่ฆ่าต่อหน้ากูเลยเมื่อกี้
มันมีเหลืองสองคนมันมีเหลืองสองคน
ฆ่าสี เหลืองเข้มอ่ะ ไม่รู้กูเห็นต่อหน้าเลยกูไม่รู้อ่ะ บอกแค่นั้นแหละ ต่อหน้ากูเลย
กลัวดดีอ่ะดิ
โดนตัดอนาคตช่างดูดซ่วมไม่ดี ไอ้แต่กูยังไม่รู้เลยเหี้ยสรุปใครเป็นเนี่ย
ไม่ใช่ผมผมบอกเลยไม่ใช่ผมอ่ะดิ
ไม่รู
อะไรไม่
้
อะไร
ไม่ใช่ผม
อะไร
ว่าใช่ว่าใช่
มึงเนี่ยเกิน
ไม่ใช่ ไม่ใช่กูบอกแล้ว
ไอ้เหี้ยแม่ง
กูบอกแล้ว
ไอ้
ต่อหน้าผมแม่มึงอะ
ไอ้บี้
ไอ้ไอ้เออไอ้ซินอ่ะมันแบบแปลงร่างเป็นสีเหลืองอ่ะไอ้เหี้ยเด็กไม่รู้
ใครโดนฆ่าต่อหน้ากูใครโดนฆ่าต่อหน้ากูถามหน่อยใครโดนฆ่าต่อหน้ากูกูบอกแล้วกูเดินหนีเลย
นี่กู
การแนบเนียนไง
กูไปยืน
ในการเดินตลอด
ไอ้บี้
แนบเนียน ตอนตอนแรกกูคิดอยู่กูคิดว่าจะฆ่าบอมบี้ดีกว่าแล้วก็โบ้ยแต่ว่า
กูรู้กูรู้ตั้งแต่นี่แล้วกูรู้ตั้งแต่ตอนที่มีคนโบยกูแล้วเอาจริงๆอ่ะว่า
แล้วกูคิดไปคิดมา
ไอ้
แล้วกูคิดไป
กูเป็นอ่ะ
ไอ้บ้าง
คิดมากูคิดไปคิดมาเอ๊ะเอากูฆ่าพิทยาดีกว่าเพราะมันสีเหมือนกันสองอันเลย
เนี่ย ที่ตอนนี้ก็มาอยู่ห้องนี้ ทำ quest ผมทำ quest ทำ quest เลยทำ quest เลย ดาวน์โหลดดาวน์โหลดไฟล์ข้อมูลไปหนึ่งเต็บละกันแม่งทุกคนว่าใครเป็นวะ อย่านะ <laughs> อย่านะ ไม่เอานะเราไม่เอานะนายนะ อ่าอย่านะอย่านะไม่เอานะ ไอ้กุ้งงงกับตู้มันเปิดยังไงวะเนี่ย ไอ้ดูตู้เปิดไงวะ อะ
ทำไมวะ
ผมเป็นหมอแล้วผมแบบ
เออ
อ้าว
ได้โหวต
เฮ้ย
อ้าวมีคนตายฮัลโหล
ศพนะครับผมกด meeting นะ
อ้าวมีคนตาย
ผมผม
มีคนตายว่ะ
ผมเห็น
ผมเช็คจอผมเห็นคนตายผมเลยขึ้นมากดโหวต meeting นะครับซึ่งสีเขียว
ผมอยู่กับจอนครับใคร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 คือจอน
ลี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 
ไม่รู้ครับ
ผมอยู่กับจอนครับผมเห็นจอนเติมน้ำมันอยู่ผมเปิดตู้เซฟก่อนครับ
เออผมอยู่กับเออสีแดง
กูไม่รู้อ่ะแต่ที่แน่กูเห็นกูดูกล้องแล้วกูเห็นคนวิ่งไล่จับกันอ่ะ
มันน่าจะไม่มีอาชีพมุดท่ออะ
เออไอ้เชี่ยมันจะได้รู้เลยว่าเออเอออันนี้เป็นแน่นอนอะไรอย่างเงี้ยแต่อันนี้มันมีมุดท่ออะ
เอาเดี๋ยวมันไม่มันไง
ถ้ามันเดินผ่านมันต้องพาเถ้ามันเดินผ่านมันต้องฆ่าผมแล้ว นะ อ้าว เอายังไงครับทีนี้ศพอยู่ตรงไหนครับ
อยู่ตรงฮอเลยทางเดินหลักเลยอะห้องโถงอะ
ดึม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 
ใคร ใครเดินผ่านผมไปนะจอนจอนเดินผ่าน
ดึมดึม หอม
ผมดูกล้องอยู่แล้วผมเห็นจอนอยู่ในกล้องอยู่คนเดียวเลยผมเห็นจอนน่ะเดินผ่านห้อง
ผมอะครับ
record ใช่ไหมแล้วก็ลงไปห้อง cargo
ผมเช็คผมเช็ค
ใช่
ผมเช็คไอ้นี่อยู่ ผมเช็ค
ผมสงสัยจอนมากเลยครับคุณจอนชาวไร่
กู protect ฆาตกรเฉยเลยกดผิดสัตว์โทษดีบัง โทษที
คุณจอน
อืมผมว่าจอนอะ
คุณมีอะไรจะสารภาพ
ผมว่าจอนแหละเอาดิ
ครับว่ามา
คุณจอน
มีคุณอยู่คนเดียวในเหตุการณ์นะครับ
คุณจอน
ผมโหวตผมโหวตจอนแล้วครับผมไม่รู้ผมโหวตจอนครับ
คุณจอนมีอะไรจะพูดหรือเปล่า
ไอ้บางกูขอโทษว่ะ
หลักฐานครับ
คุณต้องยอมรับแหละครับ
<laughs>
อือ ใช่หรือเปล่าใช่หรือเปล่าชนะแน่
จะโดนฆ่า
ชนะแน่นอน
protect ฆาตกร
<laughs> เอ
ตอนแรกถามไม่ดีถามไปดีไปดีถาม
๊
ในเมื่อกูไม่เห็นกล้องทัน
ถามไม่ดีดิ มึงดูในอันนั้นใช่ปะ